ครับวันนี้ก็มาสังเกตการสอนวันสุดท้ายสำหรับผมนะครับ เกิดปรากฏการณ์อย่างหนึ่งคือฝนตก และน้ำท่วมครับ เราจะไปดูกันครับว่าตรงบริเวณไหนบ้างที่น้ำจะท่วมแล้วนะครับโอเคมาเลยมาเลย นี่ครับหลังอาคารเรียนหนึ่งครับเนี่ยฝนตกหนักแล้วครับ แล้วไปดูตรง หน้าอาคารรัฐประธานครับว่าเป็นยังไง นะครับ เห็นเด็กไหมครับ เด็กที่กำลังจะ อ่าไปไม่ได้แล้วนี่ครับ น้ำท่วมครับเนี่ย นี่ตรงนี้เริ่มท่วมครับตรงนี้ท่วมแล้วครับไปไม่ได้ครับตรงนี้ไปไม่ได้แล้ว คาดว่าอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งจะท่วมแล้วครับเนี่ย ไปได้เปล่า ไปได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
อ้อมเลยอ้อมมาเลย ครับรถยังไปไม่ได้เลยครับ ไปไหนลูก ตรงนั้นไปไม่ได้นะตรงนั้นไปไม่ได้นะ น้ำท่วมแล้วน่ะ ไปข้างหน้าดีกว่าลูกไปไปตรงนี้ดีกว่า นี่ครับผม ตรงนี้น้ำก็เริ่มท่วมแล้วครับผม เรามาดูครับว่า น้ำจะท่วมบริเวณไหนบ้างครับผม ตอนนี้ยังยังท่วมแค่มันเอ่อสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อีกชั่วโมงหนึ่งก็ท่วมมิดแล้วแหละมาดูอีกที่หนึ่งครับผม หันหน้าหน่อยเร็ว ไอ้หนูหนูหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย เราซื้อทำวิดีโออยู่ทำวิดีโออยู่
เดินไกลแล้วก็เดินขึ้นบันไดนี้ดิไอเดินขึ้นเนี่ย
วิดีโอเฮ้ยไม่ใช่รูปภาพวิดีโอ
จริงเหรอ แล้วพี่มุกมาทำอะไรพี่มุก
วิดีโอวิดีโอ
ให้พี่มุกมาสองสาวคนโรงเรียนทุกวันเลยไม่เบื่อ
จะบ้าไงอะ
เราซื้อเอาไปทำอะไรอ่ะเราซื้อไปทำอะไรอ่ะ
ถ่ายวิดีโอเลยน้ำท่วม
เฮ้ยลงด้วยลงด้วย
นี่ครับผมน้ำท่วมเฮ้ยใคร present ดิ present ดิอ่ะอ่ะเออเออ
บ้ามึงเป็นพิธีกรอ่ะ
อ่ะ
โอ้ยไม่เอาลามือมานานแล้ว
สวัสดี Socialcam ไม่มีอะไรมากอยากบอกว่าน้ำมันท่วม
รักหัว
ไอ้บ้านนั้นน้ำท่วมเลยเป็นไง
น้ำท่วมอ่ะ
โรงเรียนเราอีพิกมากครับ
ดูดูขนาดขนาดลอกลอกท่อแล้วดูดิยังยังยัง
เออเงาอ่ะ
ขนาดลอกท่อยังท่วมครับเนี่ยโอ้โห
มันท่วมเลยอ่ะ
ใช่ป่ะ โอเค
สัมภาษณ์สัมภาษณ์เด็กมต้นหน่อยอยากฟังความคิดเห็นน้องเขาเปล่า
อ่าเป็นใครเป็นพิธีกรนะ
ผมหน้าตาดีอย่างเงี้ยมีคนเดียวนะ
เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศหน่อย เฮ้ย Socialcam เออ แล้วไปถ่ายวิดีโอหน่อย นี่ครับดูรถครับรถรถลุยน้ำครับผม โอ้โห อะไรเนี้ย ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่อาคารเรียนหนึ่งนะครับผม
แล้ว ทำไมเราไม่ไปหน้าอาคารหนึ่ง
โอ้ตรงนี้ก็เริ่มท่วมแล้วเนี่ย เวลาเวลา บอกตามตรงไปไหนไม่รอด <laughs>